คุณผู้ชมคะไม่ต้องแปลกใจนะคะ ตอนนี้เตยมายืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไงค่ะ เพราะว่าทุกวันศุกร์นะคะ เราจะมีสกู๊ปพิเศษดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมกันด้วยละค่ะ คุณผู้ชมหลายๆคนเองนะคะ อาจจะยังไม่เคยทราบมาก่อนว่า ตอนนี้เรามีนวัตกรรมที่ถูกคิดค้นออกมาเป็นอย่างดีแล้วค่ะ ในการใช้ชีวิตปรับใช้ชีวิตของแต่ละคนกันนะคะโดยนวัตกรรมที่บอกไปนี้ละค่ะ เป็นการนำความรู้มาบวกกับการใช้วิถีชีวิตแบบพอเพียงพออยู่พอกิน ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ นวัตกรรมที่บอกนั้นก็คือ สถานีเห็ดการเพาะเห็ดนั่นเองค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเตยอยู่ที่สถานีเห็ดแล้วล่ะค่ะร่มรื่นสวยงามมากๆ แล้ววันนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเตยมีโอกาสพิเศษสำคัญจริง ๆ ค่ะ ที่ได้เข้ามาพูดคุยกับพี่จ๊ะเอ๋อุณารินทร์กิจไพบุญทวี เจ้าของฟาร์มเห็ดที่ชื่อว่าสถานีเห็ดคลองสามแห่งนี้นี่แหละค่ะสวัสดีค่ะพี่จ๊ะเอ๋คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่จ๊ะเอ๋คะอย่างหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ
อยากจะทราบถึงที่มาที่ไปค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นการเพาะเห็ดแบบนี้ได้มีที่มาที่ไปอย่างไรคะ
ค่ะ ก็เริ่มจากพี่เอมีที่อยู่ที่คลองสามนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ อยากที่จะดำเนินรอยตาม
ค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ก็เลยมาคิดว่า
ค่ะ
เอ๊ะ แล้วเรามีที่อยู่ขนาดเนี้ย
อืม
นะคะ เราควรที่จะทำเกษตรในด้านไหนก็ศึกษาหลาย ๆ อย่าง จนท้ายที่สุดเนี่ยก็มาจบตรงในเรื่องของการเพาะเห็ด ที่มาเพาะเห็ดสาเหตุก็เป็นเพราะว่า 1 มันจะเป็นอาหารของโลกอนาคต ที่คนนิยมในการรับประทานเนี่ยมากขึ้นทุก ๆ วัน
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็
เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่อินเทรนด์หลายๆคนเนี่ยรักสุขภาพใครๆก็ต้องหันมามองที่เห็ดก่อน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็มาดูว่าในเรื่องของผลผลิตแล้วก็ค่าตอบแทนนะคะ
นะคะ ค่ะ
สำหรับเห็ดปัจจุบันเนี่ยนอกจากที่คนจะนิยมรับประทานแล้ว
อืม
ราคาในการที่จะซื้อมาบริโภคเนี่ยก็ค่อนข้างจะราคาแพง
ค่ะ
เพราะว่าความต้องการของคนน่ะมันมีมากขึ้นนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ผลผลิตที่เราได้ในการเพาะก็คือรวดเร็ว
ค่ะ
ถ้าถามว่าเกษตรชนิดอื่น เช่นการปลูกผักจะเป็นผักออร์แกนิกหรือว่าผัก ปลอดสารพิษนะคะหรือว่าผักไฮโดรโปนิกชนิดต่างๆเนี่ย ก็จะต้องใช้เวลาในการเพาะอย่างน้อย 40-45 วัน
อืม
แต่เห็ดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่พร้อมที่เขาจะใช้คำว่าออกเนี่ย 7 วันออกดอก คือเริ่มเพาะแล้วเนี่ย7วันออกดอก แล้วพอเก็บแล้วนะคะ เก็บจากก้อนนี้แล้วอีก 7 วันก็ออกดอก เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะทำเกษตร อื่นๆที่จะเทียบกับเห็ดแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเพาะเห็ดค่อนข้างที่จะได้ผลผลิตดี รวดเร็วแล้วก็ราคาสูงเป็นที่ต้องการของตลาด
ค่ะ อ
ก็เลยืเมื่อศึกษากลไกทุกอย่างแล้วเนี่ยครบถ้วนขนาดนี้ก็เลยตัดสินใจเพาะเห็ดดีกว่า
ม เรียกว่าเป็นช่องทางที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะแล้วพอเราได้ช่องทางแบบนี้ปุ๊บมีการขั้นตอนเริ่มแรกเนี่ยเราเริ่มทำอย่างไรก่อนคะ
ค่ะ ค่ะก็เริ่มจากพี่เอกก็ไปเรียนนะคะก็คือไปเข้าคอร์สอบรมเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนการเพาะเห็ดเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าเห็ดที่มาหรือว่าที่มาขายอยู่ทุกวันนี้เนี่ย
ไปเรียนค่ะ ค่ะ
มีกระบวนการเริ่มต้นมาจากอะไรหรือว่ามันทำยังไงถึงจะสามารถที่จะเพาะเห็ดได้เพราะว่า
ค่ะ
อยู่ๆนะคะเราต้องการที่จะเพาะเห็ดแต่ไม่รู้ว่าอ้าวแล้วก้อนเพาะเห็ดแบบเนี้ยนะคะมันมายังไงใช้อะไรในการเพาะนะคะถึงเวลาเราก็จะต้องใช้คำว่าพึ่งพาตัวเองไม่ได้ก็จะต้องซื้อหาเขาอยู่ตลอดเวลา
อา ค่ะ ก็ต้องศึกษาก่อนค่ะ
ก็เลยไปเรียน ค่ะจนท้ายที่สุดเนี่ยจนกระทั่งทำก้อนเป็นสามารถที่จะเก็บดอกได้และที่สำคัญก็คือปัญหาของเกษตรกรทุกคนที่ต้องเจอก็คือเรื่องของการหาตลาดแต่ว่าของพี่เอเนี่ยพอเพาะออกมาคือโชคดีนะคะตัวเองเนี่ยก็คือเพาะขึ้นมาปุ๊บ
อืม ใช่ค่ะ
MK เขาเปิดในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ชุดเห็ดสุขภาพ
อืม
ของเราเองก็เลยได้เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ส่งให้กับ MK ค่ะก็เลยกลายเป็นว่าจากพื้นที่เล็กๆก็ขยายโรงเรือนในการเพาะจาก
ค่ะ
เพาะเพียงแค่ประมาณ 10,000 ก้อนนะคะพอ MK เขาตอบรับว่าต้องการผลิตภัณฑ์ของเราก็เลย ผลิตเป็นแสนก้อนเลย